มาน้องลองหวดกันเลย คือพี่ไม่รู้นะครับว่ามันจะฆ่าได้ไหมนะ ไอ้เจ้าไททัน แหม่นะอันฟ้าเล็กมาห้า นั่น เดี๋ยวเท่าไหร่
Face in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile วันนี้นะฮะพี่ก็คิดว่า พี่จะลองเอาอาเจนของพี่นะครับ มาฆ่าไททันดูนะในโหมดออนไลน์นะครับ ซึ่งในโหมดนี้นะครับเราไม่สามารถใช้แบบสูตรคูณ 10 ได้นะครับ การโจมตีก็จะต้องเป็น damage pure ๆของเจ้าอาเจนของเรานะครับ ดังนั้นนะครับพี่ก็เลยคิดว่า จะลองดูนะฮะว่าพี่จะสามารถฆ่ามันได้ไหมนะแต่ก่อนจะไปฆ่ามันพี่ขออนุญาตใส่เสื้อผ้าให้มันแบบดูแข็งแกร่งหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดพี่ไปแบบตัวเปล่าๆพี่กลัวตัวละครพี่ตาย <laughs> โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็มาน้องลองหวดกันเลย คือพี่ไม่รู้นะครับว่ามันจะฆ่าได้ไหมนะเดี๋ยวให้ดูกัน armor ของอาเจนของพี่มีแค่ 86 นะฮะ <laughs> มาลองดูนะครับว่าแค่นี้จะพอในการฆ่ามันไหม ก็ข้อดีของอาเจนนะครับ อย่างที่พี่บอกเมื่อวานเนาะ มันสามารถรีเลือดได้ตลอดนะครับ เมื่อมันใกล้ตายนะ มันก็ดีกว่าไดโนเสาร์ทุกตัวนะฮะที่ทำ damage ได้แล้วก็สามารถรีเลือดให้ตัวเองได้นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าไททันพวกเนี้ยพี่คิดว่ามันจะตีไม่ค่อยโดนเรานะ เพราะเราอยู่สูงไง ก็ลองดูนะฮะ เอาดิ เอาดิจะตีไม่โดน มันตีไม่โดนน้อง มันตีไม่โดน ไม่รู้กี่นาทีนะฮะ แต่พี่ว่าพี่จะฆ่ามันให้ได้นะ <laughs> โหมดออนไลน์นะครับ ถ้าไม่ใช่กีก้าก็น่าจะยากอยู่นะ แต่ถ้าเป็นกีก้าก็คงต้องเวลสูงมากๆอ่ะ แต่พี่ไม่มีเลยนะฮะ <laughs> คือมีนะครับ แต่เลเวลมันน้อย ก็เลยต้องใช้อาเจน เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะฆ่าได้ไหม แต่พี่ค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันจะต้องได้ มาดิ สู้อ่ะ คือเหรอ สู้เหรอ ฉันก็สู้เหมือนกัน มา จะซัดมันสัก ครึ่งชั่วโมงเลยไหม <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอึดสักแค่ไหนวะ ฮะ ไททันเนี่ย โอเค เดี๋ยวแวะก่อนแป๊บหนึ่งน้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สักครู่สักครู่ ปล่อยมันได้หายใจหายคอเฮ้ย อันฟ้า เฮ้ย น้องพี่เจออันฟ้าเล็ก อ้าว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  อ้าว แบบนี้ก็สวยดิ อุ๊ยอุ๊ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว นกขึ้นนกดิอันฟ้าเล็กมาห้า ก่อนจะไปไททันมาอันฟ้าก่อนแหละมาพี่ขอเลเวลจากอันฟ้าก่อนละกันมาเลเวล70อ่ะ ถือว่าเลเวลเยอะพอสมควรก็มาดิครับ อันฟ้ามาดิมาเฮ้เอา มาจะไททันหรืออันฟ้าก็มาเหอะครับ ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว มา มาเลย ไททันหรืออันฟ้าก็เข้ามาเลยเลี้ยงหน้ากันมาเลย เดี๋ยวนะขอ buff หน่อยขอ buff หน่อยอุ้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 ยเริ่มเจ็บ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  โอ้โหเริ่มเจ็บ โอ้โหมันวิ่งเร็วนะครับอันฟ้า พอดีของมันมาจะฆ่าไททันซะหน่อย อยากจะเจ็บตัวแทนก็เข้ามา เหลือ40,000นะน้อง เดินบวกเลยดิ มาดิมาไม่บินเดินบวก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 มาสิ มาดิ สู้ขาดใจสู้ขาดใจ เกิดเป็นอาเจนของพี่มันต้องโหดและดุดันนี่อย่าเสียชื่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่แน่นี่แน่นี่ ใจเสียชื่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ได้ มาโอ้ยดูมันวิ่งใส่พี่ดิ วิ่งอย่างเร็วมาดิเราก็ กลัวที่ไหนละโตกลับ ยืนจิกยืนจิกไม่บินเป็นนกที่ยืนสู้ เอามีชะงักมีชะงัก เหมือนเหนื่อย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 เดี๋ยวให้เหลือสัก10,000พี่จะไปเอาคูณนะฮะ เพราะว่าพี่อยากได้เลเวลให้กับตัวละครของพี่นะ หวังว่าไอ้อันฟ้าตัวนี้มันจะให้ เลเวลกับพี่แบบสมคำ ล่ำหรือ สู้จังหวะมาดิกัดคอเอียงเหรอดำแดงเหรอเหลือ20,000 20,000เหลือ10,000เดียว18,000 18,000 18,000เดี๋ยวเฮ้ยมันไม่กล้าสู้พี่แล้วนะวิ่งหนีแล้วนะ หันไปกัดกวางแทนนะโอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บคูณของน้องเดี๋ยวมา แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกัน รอหน่อยรอหน่อย แม่ไอ้คูณตรงเนี้ยพี่มาหา2 รอบแล้วพี่หาไม่เจอ ใช่ป่าวะอันเดียวกันปะ ใช่อันนี้แหละที่พี่หาไม่เจอ แถวนี้เลย แล้วนี่มาหาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยหรือว่าอันนี้มันในถ้ำวะ หรือเปล่าวะ ใช่ป่าวะ อันนี้ในถ้ำปะ อันนี้หรือเปล่าในถ้ำ เดี๋ยวพี่ลองเข้าไปเช็คก่อน พี่จำได้ว่าแถวนี้มันมีถ้ำอยู่วะน้องเนี่ย นี่ไงอันนี้พี่เปิดไปแล้วอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ร้านไหนแล้ววะโอ้โหเสียเวลา มีอันอื่นอีกเหรอ ขอดูมันในแผนที่ก่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงเนี้ยมันบอกตรงนี้แหละ เฮ้ย ตรงไหนวะ เนี่ยพี่เสียเวลาหลายรอบมากเลยนะครับกับไอ้ คูณ2ตรงเนี้ยคือพี่หาไม่เจอไง ตรงไหนอะ น้องคนไหนรู้บ้างเนี่ย <laughs> ตรงไหนวะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหเอาอันใหม่เหอะ คูณ2อันนี้หากี่รอบก็ไม่เคยเจอนะครับบอกเลย บ้าโอ้ยเปลี่ยนจุดให้กูเถอะ <laughs> ขอร้องละไม่อยากหาแล้วตรงเนี้ยไม่เอา โทรหาไม่เจอ ตรงนี้มีปะเนี่ย แถวนี้มีปะ น่ามีเหลือเกินนะแต่มันคงไม่มีนะครับเอาใหม่ดิ มีที่อื่นอีกปะคูณ2โอ้โห1 กิโลเมตรบนยอดเขาเอาวะ ก็เอา <laughs> ขอให้หาเจออย่างเดียวแหละโอ้โหแบบนี้ไม่ไหวเสียเวลา เดี๋ยวอันฟ้าหาอีกโอ้โห ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ แหม บอกเลยว่าจะฆ่าไททันซะหน่อยเจออันฟ้ามาขัด เสียดาย ว่าแต่ป่านนี้ไททันมันรีเลือดเต็มแล้วมั้งเนี่ยบ้าเอ้ย โอเคนะครับเขาบอกว่าอยู่แถวนี้นะ แถวนี้พี่ก็ไม่เคยมาเก็บนะคูณ2อะ อยู่ตรงไหนอีกวะเนี่ยหรือว่าจะเป็นยอดเขาวะตรงคิดตันวะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อุ้ยมีบ้านคนด้วยเนี่ย อุ้ยบ้านใครวะเนี่ย อ๋ออันนี้น่าจะเป็นตรงคิดตันนะครับเหมือนพี่มาเก็บแล้วเลย เอ้ยเจ้า เฮ้ยพี่ยังไม่ได้เก็บว่ะน้อง จัดไปดิ ไม่รุ่นนี่ได้มาแล้วคูณ2ไปสิครับรีบไป ไปเลยจ้า ไม่สนแล้วสนอันฟ้าอย่างเดียวครับเลเวลสำคัญสุดนะวินาทีนี้ บอกเลยว่าต้องการเลเวลมากถามว่าทำไมต้องการเลเวลขนาดนี้คือพี่เอา100 ember ไปใช้ในการ <laughs> ซื้อลูกอมมาให้กับลูกนกของพี่กินหมดแล้วนะฮะแล้วก็ไปซื้อ kibble นะครับสุดท้ายทำ imprint ไม่ได้100ด้วยโอ้โหโคตรเซ็ง นี่คือข้อผิดพลาดนะครับสำหรับพี่นะ <laughs> โอ้โหบ้าจัดแต่ว่า damage ก็เป็นพันนะฮะ แม่แต่มันสมควรได้ imprint 100ไงเวลาขี่มันจะได้เป็น 30% ไงมาฮ่าเดี๋ยวมันใกล้ตายนะครับพี่ก็จะลงไปลาดนะ คือพี่จะลงไปบวกเองก็ได้แต่พี่ขี้เกียจเปลืองเกาะ เลยใช้ไอ้นี่ของพี่จัดการดีกว่ามันยังฆ่ากวางตัวนี้ไม่ได้เลย มาดีมา แกน่ะ จะมาสู้กับอาเจน ลูกรักของพี่ได้ยังไง damage เป็นพันน่ะแล้วแกมันก็แค่แบบ อันฟากิ๊กก๊อกนี่เนี่ย ยืนงงเหรอยืนงงเหรองงเหรอ ไอ้นี่งงไอ้นี่งง เหลือ 7,000 โอ้โหเฮ้ย ไม่ไหววะ บวกดิ ยืนบวกแบบนี้ดีกว่าน้อง แบบนี้ดีกว่า เลือดเต็มอีกแล้วเห็นเป้าเห็นเป้า จะเดินไปไหนวะ มานี่ดิ โอ้โหพี่นี่มองไม่ออกนะฮะ เดินหนอเดินหนอ เดินเหรอ เดินเหรอ ว่าแต่นกพี่ยังเดินเลยนกพี่เดินไปไหนวะ เดินลงน้ำทำไมอ่ะ เอาแล้วมันไปหมุนอะไรตรงนั้นอ่ะอ๋อจะกัดนกจิ๋วแน่เลย นั่นก็สวยเลยแบบนี้พี่ก็ยิงฟรี บอกเลยว่ายิงฟรี มีกระสุนเท่าไหร่เนี่ย53 นัดนะครับมาดูกัน53 นัด จะฆ่ามันได้ไหม โอ้โหเฮ้ยจมน้ำ มาห้า ยังหมุนอยู่ มันยังหมุนอยู่ ยังจะหมุนอยู่ ยังหมุนอีก ยังหมุนอีก นี่ตายแล้วไอ้นกจิ๋วมากัดพี่เหรอ มานกจิ๋วมากัดพี่เหรอ มาดูกันนะครับว่ามัน drop อะไรให้นะเรียบร้อยนะครับเลเวลก็ไม่ up เฮ้ยเดี๋ยวได้หัวกะโหลกมาโอเคอยู่ กับลูกดอกโอ้โหโคตรเกลือ โอเคน้องไปหาไททันต่อใครจะไปยอมกันเล่าโอ้โหเลเวลพี่ไม่ up เลยว่ะ ใช่ไหม พี่ว่าเลเวลพี่ไม่ up เลยนะ โอ้โหขึ้นมานิดเดียว ปะโท น้อยนิดซะเหลือเกินเลเวลโอ้โหโอเคน้องๆเดี๋ยวพี่ไปตามฆ่าไททันก่อน อยู่ไหนวะ เอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ก็มาเจอมันแล้วนะฮะแล้วพี่ก็กำลังไล่หวดมันอยู่นะฮะมาดูกันนะครับว่าพี่จะฆ่ามันได้ไหม คือ damage นะครับมันจะเบามากนะถ้าตีกับไททันอ่ะ แต่ว่าก็ยังพอตีเข้านะครับเข้าก็ทีละ100 กว่าๆนะแต่ก็ยังสามารถทำ damage ได้นะครับตอนนี้มันก็มายืนกระทืบลมอยู่นะฮะสำหรับเจ้าไททันนะดูโหดูถ้าเหยียบมัน พี่ไม่อยากจะคิดถ้าเกิดพี่โดน damage นี่จะหนักหนาแค่ไหนดูมันโอ้โหแล้วก็ทืบอย่างถี่อะน้องดู มันคงคิดว่ามันโจมตีโดนเรานะครับแต่จริงๆมันไม่โดน พี่ก็จะใช้จังหวะนี้นะครับในการ โจมตีมันแบบฟรีๆเช่นกันนะต่างคนต่างคิดว่าโดนนะแต่พี่ตีมันโดนนะแต่มันตีพี่ไม่โดน มาดูกันน้องๆว่าพี่จะฆ่ามันได้หรือเปล่านะเฮ้ยพี่มั่นใจนะครับว่าพี่ต้องฆ่ามันได้นะแหมบินหามันอยู่นานเลยนะครับกว่าจะเจอนะไอ้เจ้าไททัน แหมนานมากนะครับกว่าจะเจอมันนะโอ้โหอุ้ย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 พี่เริ่มโดนพี่เริ่มโดนพี่เริ่มโดน พี่โดนพี่โดนพี่โดน มันเริ่มพอมันสักพักมันจะหนีนะครับเหมือนมันจะเบื่อนะ อุ้ย เอาไอเจนตัวนี้ หมดแล้ว เดี๋ยว นี่เราไปเก็บ buff ก่อน มันเพิ่ม stamina ป่าวะ buff หรือว่าเพิ่มเลือดอย่างเดียวอุ้ยเลือดยุบ เลือดยุบเลือดยุบ อ๋อมันเพิ่มไอ้นี่อย่างเดียวนะครับเพิ่มเลือดอย่างเดียวนะไม่เพิ่ม stamina นะโอเคแต่ไม่ใช่ปัญหา ตีได้ทั้งวันพี่บอกเลย เฮ้ยเหมือนจะเห็นซากศพโอ้โหอย่าบอกนะว่าโดน ไอ้ไททันซัดเมื่อกี้อะ นี่แน่นี่แน่เอาจากแกด้วยไอ้แมงมุม ไอ้แมงป่องนี่เดี๋ยวรอ stamina ขึ้นก่อนน้องๆแป๊บหนึ่ง โอ้ยเรามีเนื้อเยอะอยู่นะครับเพราะว่าระหว่างเมื่อกี้พี่ก็ยืนฟาร์มอยู่นะ โอเคไปลุยต่อ โอ้ยแล้วเดินอย่างไวก็ว่าอยู่ทำไมหาไม่เจอ <laughs> มันเดินไว มาพี่ว่าพี่ฆ่ามันได้แน่นอนน้องๆ เอาละครับตอนนี้เลือดเหลือแค่ประมาณ 5,000 กว่านะก็ก่อนพี่จะปิดจ็อบมันนะครับเดี๋ยวพี่จะ ขอใส่สร้อยเงินแทนนะครับแทนนกของพี่เนาะ ก็ปึ๊บ โอเคเราใส่สร้อยเงินให้กับตัวละครเราเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปเก็บคูณ2นะครับ แถวนี้นะ เอาชิปเพงคูณ2ไม่เด้ง คูณ2เอาคูณ2หาย เอ้ย อีกแล้วเดี๋ยวไททันหายอีกมันชอบเดินหายเฮ้ย น้องคูณ2ว่ะ คือ ชิปเพงละ คือ ไอ้กล่องคูณ2มันไม่ขึ้นนะพี่เลยไม่รู้ว่าแถวนี้มีคูณ2หรือเปล่านะ คือพี่ก็ไม่อยากจะทิ้งมันไปนะฮะถ้าเกิดพี่บินไปพี่ก็กลัวมันหายนะ มันมีคูณ2อีกปะวะน้อง โอ้โห quest คูณ2พี่ไม่หายไปไหนหมดวะ ไม่มีแล้วอ่ะ มันไม่ขึ้นมา อันนี้เป็นเสื้อหนังนะครับ แล้วก็ค่าหมี โอ้โห quest คูณ2อ่ะ เฮ้ยแถวนี้มีคูณ2มาเดี๋ยว ขอแป๊บ คูณ2แถวนี้ เหมือนพี่จะเก็บไปแล้วปะเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน โอ้โห ตรงบ้านคนนะเหมือนพี่จะเก็บไปแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะมันจะมีอีกนะคูณ2อะแถวเนี้ย ใช่ปะ เดี๋ยวมันหายไปอีก เดี๋ยวนะมันมีอยู่นะพี่ว่าแถวเนี้ย มันจะเป็นต้น นี่ไง นั่นไง ต้นเสาอันนี้แหละ ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะ คูณ2อะ โอ้โหหายากว่ะแล้วนี่ทีเล็กไว้เท่าไหร่เนี่ยเวล15ตรงนี้ก็มีนะครับคูณ2นะ เดี๋ยว ตรงบ้านคนเนี้ยพี่จำได้อยู่ ไม่รู้จะเก็บได้หรือโอ้เก็บไปแล้วด้วยโอ้โห งามไส้ โอ้โหมันอยู่ตรงไหนบ้างวะคูณ2คือพี่จำไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวไททันมันจะหายไปนะฮะ เหลือไม่กี่พันเองอะ เดี๋ยวหายไปนี่พี่โคตรเสียดายเลยนะกว่าจะตีมัน <laughs> เลือดลดเหลือขนาดนี้นะ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน โอ้โหไม่ได้ airdrop ด้วยไม่ได้ amber ด้วย เฮ้ยอยู่ไหนวะ คูณ2แถวนี้น่าจะมีนะ นี่จำไม่ได้นะฮะ ไปน้องไปหาคูณ2กันก่อน ก่อนที่จะไปปิด ก่อนที่จะมาปิด job มัน ข้างบนมันมี1อันเราไปเก็บมาเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็ ทางด้านนี้ จะมีหรือเปล่าเหมือนไม่มีนะ จำไม่ได้ด้วย โอ้โหพอ quest คูณ2หายไปนี่พี่ก็จะจำไม่ได้นะฮะ ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอะนะ แถวนี้ แล้วมืดด้วยประเด็น ขอใส่กล้องอินฟราเรดแล้วกัน โอเคคงช่วยได้อะมั้ง เฮ้ยนั่นไงแถวนี้แถวนี้แถวนี้ เหมือนตรงนี้จะมี ใช่ป่ะมีป่ะ มีป่ะวะ เฮ้ยนั่นไงเหมือนพี่จะเห็น ใช่เปล่า ตรงกลางเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ไงคูณ2หยุดเลยนกพี่อ่ะหยุดเลย อุ้ยอย่า รีบไปหาไททันเลยน้องโอ้โหไปด้วยแสงอินฟราเรดนี่แหละครับเฮ้ยมีคูณ2แล้ว เดี๋ยวพี่จะใช้ธนูนะครับในการปิด job มันนะสำหรับเจ้าไททันนะเลือดเหลือ 5,800 นะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ เฮ้ยรีบไปเลย เอาละฆ่าไททันในโหมดออนไลน์เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะฆ่าได้สำเร็จไหมแต่มาถึงจุดนี้พี่คิดว่าพี่น่าจะฆ่ามาได้สำเร็จนะฮะน้องๆเฮ้ยหวังว่าเลเวลพี่จะได้สัก2เลเวลนะพี่ขอ2เลเวลไม่ขอมากเลยเพราะว่า อีก2เลเวลพี่จะจับกิฟฟินได้ไงเพราะอย่างที่น้องๆรู้ครับคือพี่ใช้ amber นะครับไปกับการซื้อ kibble นะฮะมาเลี้ยงเจ้าลูกนกของพี่หมดแล้วนะครับตอนนี้ ทำให้พี่ไม่มี amber นะครับในการเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ว่าแต่ไททัน นั่น เดี๋ยวเท่าไหร่ 5,200 น้อง จอดสิครับ นี่ธนูเหล็กน้อง 1 2 3 4 5 6 7เรียบร้อย โอ้โหแต่เลเวลไม่ up โอ้โหดูกระเด็นไปนู่น โอ้ my god เลเวลไม่ up อะ โอ้โหน้องยัง84อยู่เลยโอ้โหขึ้นยากเกิน โอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเก็บซากมันก่อนเดี๋ยวอาเจนแย่งหมด โอ้โห เสียดายว่ะ น้องเอ้ย โอ้โหเราได้เนื้อมานิดเดียวเอง โอ้ยเสียดายฮะ คือเลเวลไม่อัพเฉยเลยอะฆ่าไททันตั้งหนึ่งตัว โอ้ย เสียดายอะน้อง ก็เอาเป็นว่านะครับ EP นี้นะครับการฆ่าไททันของพี่ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะบอกเลยว่าในโหมดออนไลน์เราก็ยังสามารถฆ่าได้ด้วยนกอาเจนหนุนของเรานะครับ ก็ damage มันโหดนะฮะสำหรับเจ้าอาเจนตัวนี้นะก็เป็นว่า EP นี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆเสียดายว่าน้องเลเวลไม่อัพ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีเก็บใหม่นะครับจากถ้ำเยติก็แล้วกันโอเคครับ EP นี้ก็ bye bye สวัสดีครับเราเจอกันแล้วที่ลิ้นพันเลยเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ bye bye สวัสดีครับ นี่เสียดาย อุตส่าห์ฆ่าได้